สบายดีป้าลุงมันจะคู่ทุกคนสบายดีพี่น้องน้องออโต้ก็ นอนมาเพียงเนาะยังบ่ทันฮอดโมงเราตื่นโมงเราตื่นประมาณ 10 โมงหา 11 โมงประมาณ4 ทุ่มหรือ5 ทุ่มแล้วก็
การเพิ่น <laughs>
ตื่นประมาณนั้น บ่าวเต้สิไปไสเนี่ย
ไปลิ้นก่อน
ฮะ
ไปลิ้น
เว้าดี
ไปส่งอีพ่อส่งพ่ออันขึ้นรถ
ๆไปส่งพ่อ
เออ พ่อแอ
เพิ่นสิไปส่งพ่อแอเด้อพี่น้องเด้อ พ่อแอสิเดินทางเข้าสวรรค์ ที่แรกว่าสิไปส่งขึ้นรถโดยสารเพิ่นก็เลยว่า ลูกชายเพิ่นน่ะไปชายแดนไปลงเครื่องอยู่พุ่นไอ้ด่างพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เตรียมเครื่องแล้วพ่อ
เตรียมแล้วเครื่องอยู่เนาะ
เออสิเมื่อขึ้นเฮือน ลูกชาย เฮือนลูกชายเพิ่นพี่น้อง ว่าสิไปส่งขึ้นรถโดยสารเพิ่นว่าอย่าบ่พาไปส่งพ่อก็อย่า พ่อสิเมื่อนำอ้ายเพิ่นว่า ไอ้ด่างเพิ่นไปใส่ไปลงเครื่องใส่แดน นี่ บ่เต้ไปส่งอยู่ในทางแบ่งปิ้งไก่นะพี่น้อง
ปิ้งไก่
ใกล้ๆบ่ได้ไปฮอดสวรรค์ดอกพี่น้อง ที่แรกว่าสิเข้าไปส่งสวรรค์แหละเพิ่นผัด ยากเนาะไปกลับมันผัดตอนแรงแน่หั้นนะมันผัดลมแน่มื้อเว้นนี่ อีต้นลูกเคยแหละก็เลยว่าถ้าขี่รถเข้ากับลูกชายเพิ่น กับไอ้ด่างเนาะเพิ่นเนาะ ขี่เข้ากับไอ้ด่างไอ้ด่างไปลงเครื่องอยู่ชายแดนมาแล้วก็มาแวะเอาพ่ออยู่ทางแบกปิ้งไก่นี่ให้บ่าวเต้ไปส่ง เพิ่นก็แล้วเวียกแล้วหยังพู้นแหละพ่อแอเพิ่นก็จึงสิได้เมื่อมหาไซพี่น้องเอ้ย
เบิ่งคำนางกุ้งเพิ่นยังบ่เศร้ายังเป็นหนัก ได้เมื่อแล้ว ขึ้นเฮือนมื้ออื่นนอนอยู่หั่นมื้อก็ นอนอีก ต้องสองคืนต้องขึ้น
วันที่21พู้นแหละเออวันที่21พู้นแหละ
21กลับมาแค่ว่าถามทางแม่ชีดว่ายังหนักก็ <coughs> ได้จ้างโดยสารเมื่อ
ในเมื่อหั้นแหละ เพราะว่า
ก็ เป็นห่วง ทางคุณมันจำเป็นก็ได้เมื่อพุ่นนะ
ทางพุ่นจำเป็นกว่าทางพี่กะ
ไปแน่
ใครแน่แล้วคือโอนก็ได้พี่น้องอาบน้ำอาบในให้ลูกก็ได้ บ่เป็นหยัง เนาะเจ็บบาดแผลมันก็ปกติแหละคำเฮาผ่าตัดมันก็เจ็บมันแล้วแล้วมันหักดี เดือนหนึ่งมันก็เซาดีเพราะว่าอ้นก็กินยาทุกมื้ออยู่เนาะพี่น้องเนาะ มีปัญหาหยังอ้นก็ได้ แต่ว่าให้เพิ่นเมื่อพุ่นแหละ เดินทางปลอดภัยเด้อพ่อเด้อ
หนาว
ป้าหนาวแฮงเนาะ
หนาวแล้วเว้ยหนาวหนาวบัดเดียว
มื้ออื่นเนี่ยก็บ่าวเต้ก็เข้าไปอีกมื้ออื่นพี่น้องบ่าวเต้ก็เข้าสวรรค์อีกมื้ออื่นน่ะพ่อแอเข้าไปมื้อนี้ มื้ออื่นบ่าวเต้เข้าไปอยากสิได้ให้เพิ่นมาตะเวนแน่เพราะอ้นอยู่เฮือนกับลูกสองคนเนาะพี่น้องเนาะ
นี่อยู่ในมือเลย
เออสับปะเล็กนี่
สำเร็จ
แปลกว่าเฮืออ้นคือบ่มอดไฟนอนปกตินี่บ่ได้มีไฟหุ่งบัดนี้เด้มืดหมดฮะ มื้อนี้คือว่าหุ่ง
แจกตอกหนึ่งเนาะมัดหนึ่งเนาะ
ซื้อหยังมากินก็ซื้อละเฮ้ย ซื้อโลดแล้วแต่ ซื้อหยังมาข้อยก็กิน อันแนมอย่าเผ็ดอย่า อันนั้นหลาย พอเดินทางออกไปถ่าไปแล้วทางเข้าเฮือนสะแปงพุ่นล่ะพี่น้อง รวยหนาวพี่น้องลมหนาวหนาวลมอีกพี่น้อง อยู่ทางพี่18 19องศานะคือว่าหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย ไปแล้วส่งพ่อแอพี่น้อง อ้นก็อยู่กับลูก พาบ่าวเต้มาพี่น้อง ลมหนาว หนาวแห้งได้พี่น้องไปซิโน่มันลมก่อนมันจึงหนาว
อันนี้คือเฮือนสหายรุ่น อันนี้ก็ขึ้นชั้นที่สอง อันนี้ก็ชั้นที่สอง การหากาเกียมก็สิมีประมาณนี้ มาเบิ่งบ่อนนอนเพิ่น โอ้ยังบ่ได้อันนั้น ก็เข้าห้องพระ แต่ว่าพระเพิ่นบ่ทันได้เอามาพี่น้อง โอ้ติดแอร์อีกนะ หรูหรา นี่คือห้องเพิ่น สามารถคอยลงไปทางลุ่มได้พี่น้อง นี่คือชั้นที่สองพี่น้องแต่จักหน่อย ลงไปเบิ่งเรือนครัวเพิ่น อันนี้ก็เข้ามาโรงครัวพี่น้อง โอเค โอ้ก็สิประมาณนี้นี่คือเรือนครัว โอ้ดอกไฟหรูพี่น้อง คือเรือนครัว